เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีกล้องยิงเร็วนะครับ จากแบรนด์ Bushnell แท้นะครับผมตัวนี้นะครับหรือ Bushnell เอ อาร์ Optic นะครับหรือ Bushnell เอ อาร์ อ่าทับสองสองสามนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องยิงเร็วยอดนิยมนะครับ ตัวนี้ทนแรง recoil ได้ถึงลูกซองนะครับ สมาชิกทุกท่านเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ท่อ สามสิบ มิลนะครับ สมาชิกนี่นะครับโลโก้ Bushnell ก็จะติดตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นฮิตยอดนิยมนะครับ ตัวนี้ทนแรง recoil อ่าในส่วนของปืนอัดลมนะครับ สปริงนะครับ กาโม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ โลโก้ Bushnell นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอัดแก๊สไนโตรเจนนะครับไล่อากาศนะครับตัวนี้นะครับ คุณภาพสูงนะครับสำหรับกล้องอ่ารุ่นนี้นะครับ สมาชิกแบรนด์นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่กำลังตามหาอยู่นะครับตอนนี้สินค้าได้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับอ่านี่นะครับสมาชิกอ่าเดี๋ยวผมจะให้ชมเส้นเล็งนะครับผม อ่านี่นะครับเส้นเล็งเขาสวยมากนะครับ สมาชิกนี่นะครับ อ่านี่นะครับเส้นเล็งจะอ่าหนานะครับด้านข้างนะครับผมอ่า ตัวนี้นะครับทนแรง recoil ได้ดีมากๆเลยนะครับ สมาชิกทุกท่านอ่านี่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ ปรับนอกปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ปรับได้เลยนะครับ ด้านหลังก็ปรับสายตาได้นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องยิงเร็วนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเท่านะครับ ระยะการมองเห็นก็เริ่มต้นตั้งแต่ห้าเมตรเลยนะครับ สมาชิกนี่นะครับห้าเมตรนะครับถึงห้าสิบเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับผมระยะซูมนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเท่านะครับหนึ่งเท่าของสายตานะครับ ถึงสี่เท่าของสายตานะครับ สมาชิกทุกท่าน นี่นะครับผม โอเค สวยงามนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมของแถมกันนะครับ กล้องรุ่นนี้นะครับของแถมนะครับก็จะมีฝาครอบนะครับ ผมกันฝุ่นกันรอยนะครับ หัวท้ายนะครับ ผมแถมให้นะครับคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับของ Bushnell นะครับผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับ แล้วก็จะมีขาจับรางนะครับแบบสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับ แถมให้นะครับ หรือท่านไหนที่ใช้แบบอ่ายี่สิบมิลนะครับ สามารถบอกทางร้านได้เลยนะครับ ผมทางร้านมีให้บริการนะครับผม แล้วก็จะแถมระดับน้ำนะครับ เอาไว้ตั้งกล้องให้หนึ่งตัวนะครับผม สินค้า มีพร้อมส่งนะครับผมตอนนี้นะครับ แล้วก็มีค่อนข้างจำกัดนะครับผมสำหรับความยาวนะครับของกล้องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสองมิลนะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้ากรัมนะครับผมท่อเป็นท่อสามสิบมิลนะครับทนแรง recoil ได้ดีมากๆเลยนะครับ สมาชิกซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ จากปกตินะครับราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้เอาไปเพียงนะครับ ส มพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผมย้ำราคาอีกรอบนะครับ เอาไปเพียง สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผมค่าพื้นที่ห่างไกลทางร้านไม่บวกเพิ่มนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับผมสินค้ารับประกัน หนึ่ง เดือนนะครับ หากเสียภายใน หนึ่ง เดือนทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ ไม่ต้องส่งซ่อมนะครับ ทางร้านจะเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมทางร้านจะมีร้าน Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับผมด้านล่างนะครับผมอ่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ